อืม
บักโชคบักโชคมันเป็นหยังบักโชคอะรถแห่น่ะ
โอ๊ย จัก
มันคือ
นั่นกันบักคักเนาะ
มี อั่น ปัญหากับดารา
แม่น เขาเอาไปร้องเพลงนำเดะ ร้องเพลงนำกัน
เขารับงานคู่กันติ
แม่น รับงานคู่กัน มันก็สิผิดใจกันแนวใดบุ เฮ็ดเล็บ สระผมจ้า เดี๋ยวนั่งก่อนเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดังนั่นเนาะ
มันร้องเพลงม่วน
ผู้มักก็มัก ผู้บ่มักก็บ่มัก มันก็แล้วแต่นั่นแหล้ว
มันเคยมาแถวนี้บ่บุเนาะ
บ่ บ่ค่อยมาดอก
บักโชคนี่นะ
อืม
ได้ยินข่าวว่ามันมาแถวนี้บ่
ยายน้อยบ่สนใจเดะ
ติ <laughs> ได้ยินแล้วบ่สนใจเด้อติ
เอ้อ ไปนำไทรถแห่ ก็เลยบ่ค่อยได้สนใจ ข่าวดัง
งั้น
จ้ะ แห้งแล้ว เป็นไง จักหน่อยก็บุญข้าวสากเนาะ
แม่น
ปีนี้ก็สิยามกันอยู่ติ ปีว่างหั้นจั่งบ่ได้ยามกัน ปีว่างหั้นผู้เฒ่า
เราไปหายามเพิ่นรึเพิ่นไปหายาม เราเพิ่นมาหา
เราเราไปหายามเพิ่น <laughs> โอ๊ย
ติ เอื้อยน้อยไปหายามเพิ่นติ
ก็แล้วแต่ผู้มายามเราก็มี เราก็ไปยามแต่ผู้เราสิยามแหล้ว
ไปยามอยู่ติรึ
แล้วแต่
รึยาก
มี ไอ้ หลายโพด เราไปยามเพิ่นก็มี คนมายามเราก็บักหลายแหวว
ติ
สิเว้าหยังได้เป็นฮอดย่าก็มี ได้เป็นแล้วเดะแหวว ได้เป็นย่าคนแล้วเดะ
ได้ลูกหลานแล้วติ
โอ๊ย หมู่อยู่บ้านจั่งซี้น่ะ
โอ้
ลูกหลานน่ะ
เอารุ่นเราเป็นย่าเขาแล้วแหมติ
แม่น ก็เป็นย่าแล้ว
เปิดร้านสวยๆติ
ถ้า